insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ไทยสร้างไทยเปิดตัวเลขกำไรของรัฐวิสาหกิจพลังงาน สาม การไฟฟ้า รวยอื้อ กำไรสะสมรวมกันกว่า หกแสนหกหมื่น ล้านบาท เรียกร้องรัฐเข้ามาดูแลด่วน โดยประชาชนบ่นสู้ไม่ไหว ค่าไฟแพง แนะเปลี่ยนวิธีคิด เค พี ไอ รัฐวิสาหกิจใหม่ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานพรรค พร้อมด้วย นาวาตรี สิทธา ธิวารี ประธานคณะกรรมการอำนวยการและพัฒนาพรรค และนายนพดลมังกรชัย ประธานคณะกรรมการวิชาการพรรค ร่วมกันแถลงข่าวคัดค้านการขึ้นค่าไฟฟ้า โดยนาวาตรีสิทธากล่าวว่าจากการลงพื้นที่ในหลายจังหวัดประชาชนร้องเรียนว่าได้รับความเดือดร้อนจากค่าครองชีพสินค้าทุกประเภทเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะล่าสุดค่าไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้น แต่หากมาดูตัวเลขทั้งสามการไฟฟ้าประกอบด้วยการไฟฟ้าฝ่ายผลิต กฟผ.การไฟฟ้านครหลวง กฟน.และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟผ.ที่เป็นรัฐวิสาหกิจในธุรกิจพลังงานไฟฟ้า ต่างก็มีผลกำไรสะสมมหาศาลกว่า หกแสนหกหมื่น ล้านบาท ซึ่งกฟผ.มีกำไรสะสมอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท กฟน.มีกำไรสะสม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท กฟผ.มีกำไรสะสม หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท ในขณะที่ประชาชนต้องรับภาระค่าไฟฟ้าแพงอย่างแสนสาหัส แต่สามการไฟฟ้ามีกำไรจำนวนมาก ส่วนตัวเลขของบริษัทลูกของกฟผ.พบว่าบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก มีกำไรสะสม ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท และบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชน มีกำไรสะสม สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ด้านนายนพดลกล่าวว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายการประกอบกิจการพลังงานนั้น รัฐพึงจะต้องปกป้องผลประโยชน์ของผู้ใช้พลังงาน ทั้งในเรื่องอัตราค่าบริการที่ต้องมีระดับราคาที่เหมาะสม เป็นธรรม จริงอยู่การประกอบธุรกิจของรัฐวิสาหกิจแม้จะสามารถมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้ แต่ก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะแสวงหากำไรสูงสุดบนค่าใช้จ่ายที่ประชาชนต้องแบกรับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ